สวัสดีครับผมเพชร TOSTEM กับช่วงตอบคำถามลูกค้านะครับโดยคำถามในวันนี้นะครับก็จะมี2คำถามหลักด้วยกันคำถามแรกมาจากลูกค้างานบ้านโดยตรงลูกค้ามีประตูรูปแบบบานสวิงเดี่ยวแต่อยากจะได้มุ้งลวดกันแมลงไว้สำหรับเปิดรับลมซึ่งงาน TOSTEM นะครับในส่วนที่เป็นประตูที่การเปิดใช้งานเนี่ยเป็นลักษณะของการสวิงจะไม่มีมุ้งลวดรองรับจากทางโรงงานเลยในส่วนนี้ต้องติดตั้งแบรนด์อื่นภายนอกในวันนี้ผมจะขอนำเสนองานมุ้งจีบของบริษัท KUNNAPAB Home Solution ในส่วนของงานมุ้งจีบลักษณะการจัดเก็บจะเป็นการพับซ้อนเข้าหากันโดยผ้ามุ้งจะมีลักษณะพับจับจีบตามชื่อมุ้งจีบเลยนะครับสำหรับจุดเด่นของมุ้งจีบจะเป็นในเรื่องของ space ที่ได้กว้างขึ้นเวลาถ้าเราปิดประตูหรือหน้าต่างที่เป็นกระจกเมื่อเราเปิดมุ้งจีบก็จะเห็นประตูหน้าต่างแบบโดยตรงเต็มๆไม่มีผ้ามุ้งมาบังสายตาสำหรับการติดตั้งมุ้งจีบกับประตูบานเปิดจะเป็นลักษณะของการครอบวงกบเดิมโดยวงกบของมุ้งจีบจะยื่นออกมาจากวงกบของประตูอลูมิเนียมประมาณ3เซนติเมตรเป็นอย่างต่ำขึ้นอยู่กับแบรนด์ที่ใช้และลักษณะการเปิดใช้งานจะล้อไปกับประตูอย่างเช่นประตูบานเปิดเดี่ยวก็จะเป็นการเลื่อนเก็บมุ้งลวดทางเดียวส่วนประตูบานเปิดคู่ก็จะเป็นมุ้งลวดเก็บ2ทางทางซ้ายและขวาโดยด้านที่เก็บมุ้งนั้นจะเป็นด้านตรงข้ามกับมือจับเสมอ ในส่วนของมุ้งจีบสำหรับงานประตูนั้นกรณีงานมุ้งจีบสำหรับงานประตูจะถูกทำให้เตี้ยลงเพื่อที่จะได้เดินไม่สะดุด ต่อมาคำถามที่2นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหน้าต่างของงาน TOSTEM Aluminium ในรุ่นของ P7 ซึ่งปกติจากโรงงานบานเลื่อน TOSTEM มันจะมีมุ้งลวดอยู่ภายนอกเป็นหลักตามมาตรฐานญี่ปุ่นในส่วนนี้ก็สามารถใช้มุ้งจีบในการติดตั้งภายในได้โดยการติดตั้งก็จะเป็นการครอบวงกบเช่นกันแต่วงกบของมุ้งจีบสำหรับงานหน้าต่างทุกด้านจะเท่ากัน หากลูกค้าท่านใดสนใจงาน TOSTEM Aluminium หรืองานมุ้งจีบสามารถสอบถามเราเข้ามาได้ที่ Line Official Account ของทางเรา @KUNNAPAB หรือติดต่อเจ้าที่ 0637205750 สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ